กดไลค์กดแชร์ครูกล้าสอนวิทย์
นั่นเลยครับนี่คือ วงโคจรของโลกรอบ ดวงอาทิตย์ อันนี้คืออะไร ดวงอาทิตย์
ดวงจันทร์ Sun
Sun แล้วก็มีโลกของเราเห็นไหมครับโลกของเรามีสี่ตำแหน่งนักเรียนครับดูนะครับ เนื่องจากว่าโลกของเรามีแกนโลกซึ่งทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศา ดูตำแหน่งแรกเงยหน้ามอง ครูตำแหน่งแรกครูขออนุญาตให้เป็นตำแหน่งนี้ เส้นนี้เรียกว่า แกน โลก ซึ่งโลกของเราจะแบ่งด้วยเส้นสูงสุดใช่ไหมครับตรงนี้เอาสีเป็นคนละสี เส้นนี้จะแบ่งเป็นเส้นศูนย์สูตรคือขั้วโลกเหนือ และขั้วโลก ใต้เรียนวิชาสังคมของคุณนิสาชนมาแล้ว คือขั้วแหว คือขั้วโลกเหนือและขั้วโลก
ได้
ใต้ นักเรียนครับ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบจะถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งอะไรหนึ่งปี
โอ้ยใหญ่อะ
โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ หนึ่งรอบ เท่ากับหนึ่ง
ปี
ปี ในหนึ่งปีจะมีกี่ฤดูกาล สี่ ฤดูกาล สี่ฤดูซีซั่น แต่ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เงยหน้า สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง อี คิว สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง แกนโลกยังคงเอียงแบบเดิมแต่โลกเปลี่ยนตำแหน่ง นั่นหมายความว่า อันนี้แกนโลกมันเอียงทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศาตลอดเวลานั่นหมายความว่าจะอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง โลกก็เอียงทำมุมเท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดห้า มาอยู่ตำแหน่งที่สอง ก็เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ก็ ยี่สิบสาม จุดห้า ไปอยู่ตำแหน่งที่สามก็เท่าไหร่
ยี่สิบสามจุดห้า
ตรงนี้ก็
สาม สามฤดูไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบสามเอาเขียน ครูจะเป็นคนที่เร็วนิดนึงมันจะมันจะอันนั้นนิดนึงนะครับจุดห้าองศาไปอยู่ตำแหน่งที่สี่ก็
ยี่สิบสาม
ไปอยู่ตำแหน่งที่สี่ ก็เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสามจุดห้า แบบเดิมทุกตำแหน่ง โอเคไหม เมื่อกี้คุณครูบอกว่าโลกจะแบ่งด้วยเส้นศูนย์สูตรจะแบ่งเป็นขั้วโลก เหนือครูเขียนนอนะกับตอนะ เหนือกับขั้วโลกใต้ ขั้วโลก เหนือ กับขั้วโลกใต้ก็จะแบ่งเป็นขั้วโลก เหนือและขั้วโลกใต้ แบบนี้ณตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สี่ อ่ะทีนี้ ดู อ่ะ นักเรียนดูนี่คือตำแหน่งของโลกตรงกลางคือ
สั้น
ซัน แกนโลก ถ้าฟังนะ ดวงอาทิตย์มันมีพลังงานอะไรอยู่พลังงานความร้อน ถ้าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เราจะเป็นไง
กลายเป็นเถาถ่านครับ
การจะร้อนร้อนไหม ใช้หลักการบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เราจะ ร้อนแต่ถ้าเราอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์เราจะ
หนาวตาย
หนาวจะเย็น ดังนั้นใช้หลักการนี้ มันเออขอโทษประเทศไทยของเราอยู่ซีโลกอะไร ซีกโลกเหนือเกือบเส้นศูนย์สูตรคือเกือบตรงนี้เกือบเส้นศูนย์สูตรเกือบบริเวณเส้นศูนย์สูตรตรงนี้ ดังนั้น ถ้าเมื่อไหร่ แกนโลก เบนเข้าหาดวงอาทิตย์เราจะรู้สึก
ร้อน
ร้อน แต่ถ้าแกนโลกเบนออกจากดวงอาทิตย์เราจะรู้สึก
หนาว
หนาวเข้าหาดวงอาทิตย์เราจะรู้สึก ร้อนออกจากดวงอาทิตย์เราจะรู้สึก
หนาว
อ่ะดูตำแหน่งที่หนึ่งแกนโลกมันเอียงแบบนี้ตำแหน่งที่สองแกนโลกไม่เอียงแบบนี้ตำแหน่งที่สามแกนโลกไม่เอียงแบบนี้ตำแหน่งที่สี่แกนโลกมันเอียงแบบนี้ถามว่าทุกตำแหน่งมีมุมเท่ากันหรือไม่
ไม่
เท่า
เท่าไหม
เท่า
มิกมิกมิกอย่าไปก้มหน้าสิลูกเงยหน้ามองมา ตั้งสติแสดงว่าทุกตำแหน่งเป็นไงครับ แกนโลกทำมุมเท่ากันหมดตะแคงเอเล่แบบนี้หมด ดูนะ เท่าเดิม ก็เอียงแบบเดิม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 ไหม ทุกตำแหน่งเอียงเท่ากันหมดคือ ยี่สิบสามจุดห้า องศาตะแคงแต่เอเล่หมดณตำแหน่งตรงนี้แกนโลกเข้าหาดวงอาทิตย์หรือออกจากดวงอาทิตย์ตำแหน่งที่หนึ่ง เข้าหรือออกดูที่ตรงนี้ดูด้านบนตรงนี้ดูด้านบน
เข้า
เข้าหรือออก
เข้า
เข้าอันนี้เข้าหรือออก
ออก
อันนี้เข้าหรือออก สั่งตอบเข้าหรือออก
เข้า
อันนี้ล่ะ
ออก
ดังนั้น ตำแหน่งที่หนึ่งนักเรียนคิดว่าจะเกิดฤดูอะไร ฤดูอะไรครับ ร้อน เพราะมันแกนโลกเข้าหาอะไร ดวงอาทิตย์ และตำแหน่งที่สองนี่ล่ะ ตำแหน่งที่สามนี่ล่ะ
หนาว
เกิดฤดูอะไร
หนาว
หนาว เพราะอะไรแกนโลกมันออกหรือมันเข้า
ออก
ออก อ้าว และตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สี่ล่ะครู ฮะ โลกมีสี่ฤดูคือร้อน
หนาว
หนาว ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วง ดูตั้งสติพร้อม เริ่ม จากร้อนฤดูร้อนจะกลายจะเข้าสู่ฤดูหนาว นักเรียนคิดว่าใบไม้จะทำไม มันจะหนาวหรือใบไม้มันทำไมครับ
สี่ เอ๊ะ
ผลิหรือผัด ผัดใบ ผัดใบอะไร ผัดใบทิ้ง ทำไมถึงต้องผัดใบทิ้งธรรมชาติของต้นไม้ เพื่อลดการ คายน้ำ มันจึงต้องผัดใบทิ้ง เพราะว่าฤดูหนาวมันมีน้ำไหม ไม่ มันก็เลยต้องผัดใบทิ้ง ดังนั้นจากร้อนๆอยู่จะเป็นหนาว มันจะกลายเป็นฤดูอะไรนะ ใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้
ร่วง
ร่วง ร่วงหรือผลิ
ร่วง
ร่วง ดังนั้นจากร้อนๆอยู่จะกลายเป็นฤดู ใบไม้ร่วง ต่อจากใบไม้ร่วงจะกลายเป็นฤดู
หนาว
หนาว นี่ไงหนาว สามหนาวและจากหนาว เมื่อมันหนาวเสร็จ มันจะมีฝนละ มันจะเริ่มมีฝน มันจะเริ่มได้รับความสดชื่นของ ของน้ำ จะกลายเป็นฤดูใบไม้ ผลิใบ ผลิใบเพื่อรับการสังเคราะห์แสงต่อไป โอเคไหม วัฏจักรนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆๆๆทุกปีทุกปี อ่ะ ฤดูใบไม้ ร่วง อันนี้เกิดฤดู หนาว อันนี้เกิดฤดู ใบไม้ผลิอันนี้เกิดฤดู ฤดู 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 ผลิหรือร่วง ผลิฤดู เพราะอะไรมันถึงเกิดฤดูร้อน
เพราะแกน
เข้าหาดวงอาทิตย์ อันนี้ฤดูอะไร เพราะ ดวงอาทิตย์ นักเรียนครับ ตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สี่ทำไมถึงเกิดฤดูใบไม้ผลิกับใบไม้ใบไม้ร่วง เธอดูสังเกตแกนโลก มันเข้าหาดวงอาทิตย์ไหม
ไม่
เข้าหาดวงอาทิตย์ไหม ไม่ สองตำแหน่งนี้ไม่ได้เข้าหาดวงอาทิตย์ มันตะแคงเอเล่เข้าหาแบบนี้ แบบนี้ ถ้ากำปั้นของครูเป็นดวงอาทิตย์ ถ้ากำปั้นของครูเป็นดวงอาทิตย์ มันตะแคงแบบนี้ กับแบบนี้ เห็นไหม มันหันองศา ไม่ได้เข้าไม่ได้ออกดวงอาทิตย์ ดังนั้น สองบริเวณนี้ โลกจะได้รับอุณหภูมิจากดวงอาทิตย์เท่าๆกัน โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคไหมครับสองกับสี่เกิดฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วง
ร่วง
โอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะทีนี้เรามาดู เรามาเขียนให้ครูหน่อย วาดรูปลงไปยัง วาดรูปนี้ให้ครูหน่อย
ตรงไหนครับ
หาพื้นที่ว่างด้านล่างอ่ะเออด้านล่าง
ว่าตรงไหน ตรงไหนก็ได้
บนเรียงด้านล่างไงหน้าเท่าไหร่อะลูก ฤดูตำแหน่งที่หนึ่งจะเกิดฤดูอะไรนะ
ร้อน
ฤดู ร้อนตำแหน่งที่สองจะเกิดฤดู
ยี่เอ้ยล่วง
ร่วงหรือพี่
ล่วง
ใบไม้
ร่วง
ร่วงตำแหน่งที่สามเกิดฤดู
หนาว
แล้วตำแหน่งที่สี่จะเกิดฤดู
ใบไม้ผลิ
ผลิ อ่ะ ผ่านแล้วนะ วาดรูปเสร็จแล้วเติมเองนะครับ
ครับ